สวัสดีครับ เห็นหลายคนบอกว่าผมเล่นอันนี้กากนะ อ่า มา เล่นแบบกากๆ เล่นกากดีกว่านะ กากจังเลยอ่ะ มาให้ดูให้ดูดูเล่นๆขำๆนะครับ คนกากเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ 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 อันนี้คือที่มีเลยนะครับ นี่นะครับ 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 เห็นปะ มีนี่ด้วยนะ <laughs> อ่า ไม่พอมีตัวนี้อีกต่างหาก โอเค กากตรงไหนวะ กากกากหาการ์ดได้เท่ากูป่ะ อ่ะดูเพชร ดูเพชรที่ดองไว้ ดูเพชรที่ดองไว้ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเห็นไหม อย่างเยอะ บอกเลย กากกากไงล่ะน้อง ไงล่ะน้อง ไงล่ะ อันนี้ผมเล่นเองก็ได้นะครับ แค่คิดเล่นให้ดู
That's the end of
เล่นให้ดู
It's my turn.
my turn.
เล่นเองเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ จั่วนะ ครับ
I draw.
มาเลย จะเอาดาเกียผสม ผสมดีไหม ดากอนอินเฟอร์โน จัดไปเลยพ่นไฟหนึ่ง ครั้ง
I'm going to use the card I set.
ยิงใบหลังเพื่อน
I activate my spell card.
อืม Normal Summon นะครับ สามารถลงได้เลย โดยการสังเวยสองใบ
Here goes. I tribute summon a monster.
เอฟเฟกต์ของใบนี้คือตีได้สองครั้งนะครับ แต่อาจจะให้ฟัง Requirement send to top card your deck to the graveyard ส่งใบบนสุดของ deck อะลงสุสาน เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์คือความสามารถพิเศษนะ This turn ใน turn นี้ if this card destroy a monster by battle ถ้าการ์ดใบนี้ทำลาย monster ในการต่อสู้ it can make a second attack during that battle phase สามารถโจมตีได้อีกหนึ่ง turn ใน turn โจมตีนั้น เอฟเฟกต์ทำงาน
I activate my monster's effect.
Active Active แปลว่าทำงานนะครับ Main phase โอ เค
Let's battle.
ตี
<laughs> My monster attack.
พลัง อ่า เอาแบบเยอะๆนะ
Uh,
ตีกู
<laughs>
ตีน้อยๆไป
oh, I am not going down.
ตีได้สอง ครั้งเห็นไหมน้อง End turn
I'm ending my turn.
It's my turn. I draw. Go! I summon a monster in attack position.
บอกผมกากนะ <laughs> turn เดียวผมสามารถเรียกไอ้ตัวนี้ขึ้น มือได้เลยนะ
I play this card. I summon a monster in attack position.
ไม่ได้เรียกขึ้นมืออะ turn เดียวผมเรียกดาเกียลงลงมาได้เลย
That's the end of
ดาเกียผม
It's my turn.
my turn.
ให้ทายว่าถ้าถ้าการ์ดจั่ว ได้ขนาดนี้ดาเกียต้องมีกี่ใบ
I draw.
เยอะนะครับ ลง
Here's what I'll do. I summon a monster.
โอเคจบ turn นี้เรามาลงกันดีกว่า
All right.
จบไป
I summon a monster.
การ์ดสามใบนะเออสามใบการ์ดสาม ใบ
I'll set a card.
ที่ผมการเวท สัตว์เทพไว้ก่อนเซตว่าหมอบไว้ดาเกียทำงาน
I set a card. I activate my monster's effect.
อ่าไม่ได้ดูถูกใครนะ แต่ว่าดาบผมกากอะแข่งกับผมไหม <laughs> เอ
Let's battle.
อ แข่งหาการ์ดกันไหมเออใครจะหาได้
<laughs> My monster attack.
เร็วกว่ากัน
I haven't lost yet.
มันเทียบบุญ บารมีกันหรือเปล่า
Everything I need to win.
แบบแบบเล่นแบบไม่เติมเลยนะ
I...
ให้ดาเกียตบตาย ไม่อยากให้ดู deck นะครับเดี๋ยวลูกแก้ว
My...
แต่ผมสามารถเรียกดาเกียได้แบบภายในแค่สี่ turn ไม่ไม่ใช่สี่ turn turn แรกของเขาใช่ไหม turn ที่สองของผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครเริ่มก่อนผมไม่รู้นะ turn ที่สามของเขา turn ที่สี่เป็นของผม ภายในหนึ่ง turn อะผมหาได้เลยดาเกีย ผมไม่เกลียดเล่น deck fusion นะครับ แต่เล่นได้นะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้ แต่ deck นี้โหดกว่านะครับ deck fusion ผมก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ อืม มาดิครับ ชนะแล้วเนี่ย ใครได้เริ่มก่อนเอาให้กูจบทั้งคู่เลย อือหือ
That ends my turn. Here I go.
ตัวเด็ดผม เลยเนี่ย
My I draw.
ตัวเนี้ย
Here goes.
Blue Fang Burst Dragon
I summon a monster.
อ่า requirement ความต้องการที่ต้องการอัญเชิญนะ เป็น Dragon เชิญมังกร Effect Send the top card
Lock up both your cores to parallel process with power.
of your deck to graveyard เหมือนกัน ส่งใบบนสุดของ
Dual.
เอ่อ deck ลงสุสานแล้วก็
I activate the spell card.
ใช้ทำอะไร
So, all right.
เรียก
I summon a monster.
เกียร์เรา เอ้ยเรียกมังกร มา
Lock up. I activate Dual Keratless's effect.
Destroy all effect เอ้ย effect คือ Destroy all face up monster ทำลาย
It not only gains attack points, it can also attack twice.
monster ทั้งหมดที่หงายหน้า with พันห้า or less attack on your
Let's battle.
opponent
Dual Keratless
เอ่อโดยที่พลังโจมตี
Scorchum!
พันห้าขึ้นไปอ่ะ
Uh, nice move. That ends my turn.
หรือน้อยกว่า
It's my turn.
พลังโจมตีพันห้าขึ้น เอ่อไม่ใช่พลังโจมตีพันห้าไป
I draw.
น้อยกว่าพลังโจมตีพันห้าร้อยขึ้นไป แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตัวเองป่ะ เอ่อ then this card gain attack equal อ่า เท่ากับพลังโจมตีตัวนี้เพิ่มขึ้นเท่ากับ อ่า number of monster destroyed by effect by this effect สามร้อย until the end of this หมายความว่า การ์ดเนี้ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวน monster ที่อยู่บนสนามที่ถูกทำลายไป เช่น มีอยู่ สาม ตัวก็ตัวละ สามร้อย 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 คูณ สาม ก็เป็น เก้าร้อย เพิ่มโจมตี เก้าร้อย เป็น สามพันสี่ร้อย จริงไหม ทดสอบ เดี๋ยวผมก่อนทดสอบผมขอ ตรงนี้
All right. I summon a monster.
พลังโจมตีพันสี่ลงมือตัว
All right. I summon a monster.
เขียนอ่านชื่อนะครับอ่านชื่อว่าอะไรอะไร Wing Dragon Guardian of the Fortress อ่า A Dragon Commonly อ่ามังกรธรรมดา Found Guarding Mountain ที่ Guarding เอ่อเจอที่เอ่อภูเขาแห่งการตั้งป้องกัน Fortress ในป่าลึกป่ะใช่ไหม Mountain Fortress is เอ่อ Signature เป็นธรรมชาติของการโจมตีที่กวาดไปกับ ด้วยสีฟ้า เออ กวาดล้างไปด้วยสีฟ้า out of the blue ทำงานครับ Effect Battle
Battle!
Effect Effect ไม่ ทำงานลืมกด
Blue Fang Burst Dragon. Uh, nice move.
อ่ะ เชิญเชิญมา
That ends my turn. It's my turn.
ลืมกด Effect
I draw.
ให้ตายเถอะ
I activate Dual Paratlus's effect.
ต้องกด Active Effect ก่อนใน turn แรกนะครับ
It not only gains attack points, it can also attack twice.
ปกติ ผมเล่น auto ไง
Here's what I'll do. I summon a... Here's what I'll do.
พันหนึ่งเหรอจ๊ะ ตัวสองพันห้านะจ๊ะ
I summon a monster. I set a...
มาเลยจ้า
I set a battle. Dual Paratlas.
พันหนึ่ง
Scorch.
มากันหน่อย
Nice Dual Paratlas.
ตีได้สองครั้งด้วย อ๋อมังกรสองหัว
Scorch. Now that ends my turn. Here I go. My turn. I draw.
จั่วครับ ได้อะไรอ่าได้ฟิวชั่นแน่เลย <laughs> มังกรแน่นอน
From my hand,
Activate ทำงาน
I activate my spell card.
Activate Spell Card การ์ดเวทมนต์ทำงาน ทิ้ง ทิ้งสองใบนี้ครับ แล้วก็โจมตีทิ้งไปนั้นมอน on the field เอามันทิ้งไปแล้วไปแล้วเหรอ เอาพันห้าลง เพิ่ม
Here's what I'll do. I special summon a monster.
ค่าป้องกันโอ้ป้องกันศูนย์ด้วย อืม
Here goes. I summon a monster.
ผมมีมังกรเมื่อกี้สองใบนะ เอา เอ็นเทิร์น
I'm ending my turn. Here I go.
เล่นเอง
My I draw. I activate the spell card. So fast from my hand.
สา เด็กไปไม่ได้เล่นนาน
I activate my spell card.
อ่า ขึ้นมือไปสามใบ
Here goes.
จะพลิกกลับมาชนะยังไงวะเนี่ย
I here goes.
โดนตบอีกแล้วเนี่ย
I summon a mo- I activate the spell card.
ศูนย์ศูนย์ตบศูนย์ เท่าไหร่ไว้โอ้ย จบแล้ว
Here's what I'll do.
ชีวิต
I let get ready.
ไม่ได้ดู
My <laughs> nice attack. Uh, that it's my turn.
จั่ว มาใหม่
I draw.
มาได้เชี่ยมือเน่ามาก พลิกกลับมาชนะ พลิกกลับมาชนะได้
From my hand, I activate my spell card.
ใบนี้ขึ้นมือปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นเด็กแล้วก็สับใหม่ เริ่มมาสามร้อย
All right.
พัน
I summon a monster. From my hand,
มา ยังไงหลังมา
I activate my spell card. I'll set a card.
อ๋องั้นตีสองครั้งแม่งเลย
Battle!
เอาตีสาม ร้อยนี่หายเลย
Take this! I I'll get you for that.
เอ็นเทิร์น
I'm ending my turn. It's my turn. I draw. Here goes. I summon a monster.
ไม่ชนะแล้วลืมกดเอฟเฟกต์ครับ
Update.
เราไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์การ์ดเวทประมาณนี้
Clock up.
แต่
I activate dual.
พันเจ็ดตีสองรอบ
Get ready.
การ์ดกับดักทำงานนี่แหละ
My monster attack. I knew you'd try that.
รอเวลานี้มานานแล้ว
I'm going to use the card I set.
เอาใบนี้
I activate my trap.
มันใบนี้ใบนี้ขึ้นมือ
Now, <laughs> mine. <laughs> Oh, I attack.
เหลือเหลือนิดเดียว
I bet you.
ต้องจั่วได้ดิ
I end my turn.
เทิร์นต่อไปต้องได้ดิห้าใบ
I draw.
เออ มันต้องอย่างนี้สิน้อง พี่บอกแล้วว่าพี่พลิกได้
Come on out.
ลงไปเลยบู
I summon a monster.
โอเซดอนขึ้นมือฝึกภาษาอังกฤษไป
Come on out. I summon a monster.
ตัวเด็ดที่สุดในเกมมาแล้ว <laughs> สำหรับในในเกมนี้นะ ในใน
Here goes.
ในใน turn นี้นะ
I'll tribute summon.
มามา Two Dragon Type Monster from your graveyard into the deck.
อ๋อไม่ได้นี่ เอฟเฟกต์ทำงาน
I activate my monster's effect.
activate กด activate ครับ อ่าตีได้สองครั้ง battle เลย
Battle!
พันเจ็ด
Take this!
รอบ
Nice move.
ที่จะมาชนะไหม
Get ready.
ตุ้ม
My
มาอีกรอบหนึ่ง
I'll get you for that.
อีกแล้วครับ เหลือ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 ว่าเธอ
You haven't done anything to surprise me so far.
ต่อไปเขาจะจั่วได้ตัวเด็ด ของเด็กเขาไหม
I end my turn. I won't give you a chance to counterattack.
ถ้าจั่วได้ก็แพ้ครับจั่วไปเลย I won't give up ฉันไม่อยากยอมแพ้
It's my turn.
It's my turn นี่ทางของฉันไอฉันจั่ว
I draw. Alpha Burn Drake.
อ่า Alpha Burn Drive ลงไปเลยที่ Alpha Burn Deck โอ้อาบุญเลย
All right. I summon a monster.
มา วาริ วัวเรียกมังกร
Update to the... Your I end my...
แปด ใน turn
It's my turn. I draw.
ชิบชิบโอ้โหแพ้ไปซะไอ้น้อง พี่บอกเลยว่าน้องมาผิดทาง
Up Lizard!
พี่ไม่ได้อยากชนะ พี่จะมาแบบสวยงามอ่าโจมตีสองครั้งก่อนไปลดปกติก่อน
The day... Boot up!
อืมมังกรอย่างเท่ Activate Effect
I activate Blue Fang Burst Dragon's effect.
พี่ดู กดใช้เฉย
Data erase battle!
Battle ทางโจมตีเป็นสามพันหนึ่ง
Mega Giga!
ลดไป เลย
You have to be kidding me.
Activate Effect มาง่ายเกิน
I don't have the right cards to win yet. I end. It's my turn. I draw from my hand. I activate my spell card.
มายาวพี่ก็มาชนะแบบเหลือห้าใบอะน้อง
Come on out. I summon.
ห้าใบ
Here goes.
ดูกัน ว่าใครจะหมดเร็วกว่ากัน
Alpha Burn Drake. You st- I end my turn.
อ่าจัว
I draw.
มาได้มังกรตัวนี้มาอีก
Here goes.
ซัมมอนไปก่อน
I summon a monster.
Activate Effect
Mega,
Effect ทำงาน
Giga, Terra, Peta.
ทางโจมตีเป็นสามพัน สี่
Wipe clean the hard drive.
จบ Battle
Let's battle. I'm ending this duel.
Main Phase
Blue Fang.
อันนี้คือแบบเล่นมั่วๆนะเนี่ย
You.
เล่นแบบสมองเบลอ ชนะครับ ชิวๆไป เดี๋ยวจะให้ auto แล้วนะ auto จะได้ไม่ต้องมานั่งดู มันมี deck โหดๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูมาไหนดูดิเพิ่ม deck หน่อยสิมาไหนดูดิ go to shop ปึ๊บ deck deck นี้แหละโหดสุดแล้ว เดี๋ยว save จัด deck ไป set deck เรามันจะเก่งแค่ไหนก็ได้ ใครการ์ดหมดก่อนก็แพ้นะอย่าลืม ถ้าการ์ดหมดมือเมื่อไหร่แพ้เอ้ยหมด deck เมื่อไหร่ก็แพ้นะ ดังนั้นการใส่การ์ดเข้าไปเยอะๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ฟิวชั่นออกมา turn แรกก็ตายเลยครับ โอ้โหขนาดนั้นเลย เอาเอา พี่ตีสามแล้ว ยู มาดิบุกไปหลัง เวทไปหลังได้แต่ละน้องเอามันนี่ จบภายในหก turn สู้กับคนก็ได้นะเดี๋ยวผมเอา พี วี พี ให้ดูใช้ deck นี้แหละ พี วี พี ไปเลย น่าจะไม่มีใคร ที่โหดๆนะ แรงต่ำๆ ผมดูแล้วไม่น่าจะมีนะนะผมเอา ผมจะได้ skill ใหม่ ถ้าสู้กับคนอ่ะสนุก เดี๋ยวไปสู้กับคนให้ดู ผมไม่ทำคลิปยาวนะครับ ขี้เกียจฟาร์มเลย mission ผมขาดอีกแค่ อันเดียว นี่ อ่า win สองพัน or less life point left in duel agent Yudias Velga Velgear เออ at level สามสิบ using ยามุโอโด ยามุโอโดก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับ คือต้องชนะเนี่ย ผมสอนทำ quest กัน อ่า เปลี่ยนเป็นคนนี้ แล้วก็ ทำเลยดีกว่าจบๆต้องทำเอ่อ life point ให้ต่ำกว่า สองพัน ผมมีวิธีนะ ลองดูกันจะทำสักสองสามตา
You agreed to rush duel me, remember, Yudias?
เริ่มยัง
Yuamu, please.
Yuamu Odo.
Yudias Velgear, go rush!
Go rush! Here I go. My turn.
จั่วอีกใบ หนึ่งขอให้มันเป็นใบดี
I draw.
อืม แค่นั้นแหละ แล้วก็ ทำอย่างนี้ครับ
I'm ending my turn.
It's my turn.
วิธีชนะเขานะ
Velgearian draw!
ง่ายๆเลยครับ ต้องทำอะไร
Transim climb!
ชนะ quest เมื่อกี้ครับ อืม
Come out, Silver Seifert!
เชิญมา life point ต่ำกว่า สองพัน
Galactic Enforcer! Emerge!
I'll set a battle. Attack, Galactica Amnesia!
It's not over yet.
Silver Seifert, attack!
Oh no.
I end my turn.
It's my turn. I draw. Come on out. I summon a monster. All right. I summon a monster. All right. I summon a monster. Come on out. I'll tribute summon.
อือฮึ
Let's battle.
สั่งใช้การ์ดตีไม่ได้
<laughs> I ah!
พันหกรับไปเลย
I have to do something.
แล้วเราก็ค่อยๆไล่ไปทีละ
Anything. <laughs> I
One thousand!
ตัว
attack with my monster.
ที่จริงใช้ใบนี้ก็ชนะ
You haven't done anything to surprise
ใบนี้คือ
I must increase
เดี๋ยวจะ
me so
my
แปลให้ฟัง
far.
advantage in this rush duel.
Requirement send one card from
I end my turn.
It's my turn.
your hand to the graveyard ส่งบนใบ
Valkyrian Draw!
บนมือถือบนบนมือของคุณอะลงสุสาน
Galactic Enforcer!
เอ่อเอฟเฟกต์คือความสามารถพิเศษคือ make one face up level เก้า light attribute อ่าทำให้
Interstellive!
monster ที่มีเลเวลเก้าธาตุแสง
I set a card.
ไม่ใช่ธาตุธรรมชาติเนาะ
I fight for all Valkyrians.
Think, just think.
I end my turn.
It's my draw.
แล้วนี่จั่วได้ใช้ใบนี้เก็บ
I set a card.
เปิดเอฟ เฟกต์ไม่ได้
Let's battle. Get ready.
Two thousand!
Attack.
เร็วไหม
I don't have the right cards to win yet. I end my turn.
My path lies beyond Valkyrian Draw!
เนี่ยวิธีชนะเขานะเหลือ point เหลือแปดร้อยก็ได้ quest ละ
All right. I summon a monster!
ผมขี้เกียจทำ quest นะ
I activate my mon- I will simply
แต่ว่า quest เหลืออันเดียวก็
Think, just think.
focus on winning this duel.
It's my draw.
จั่วเข้ามา
I end my turn.
โอ้โหถ้าจั่วได้ขนาดนี้น้องพี่บอกเลยว่าพี่ลำบากแล้ว
Battle! <laughs>
ลำบากแล้วมันตีตัวนี้เรียบร้อย
One thousand eight hundred!
เดินเดียว
I don't have the right cards to win yet.
เอ่อ
I end my turn.
skill ของตัวนี้น่าจะ
If I lose, my road will come to an end.
ไม่มีไม่ใช่ Legend Draw นะ ครับ มันฟุกจั่วได้แอนิ เกียใบเดียวนะ
It's my turn! Valkyrian Draw!
ไม่น่าใช่ Legend Draw นะ
Transem Leica!
ถ้าเป็น Legend Draw นี่น่าจะ
I'll set a card. Is there nothing more I can do?
You stepped up your game, so I have I
จบเสียที
I end my turn.
draw.
เออ ใช้ทีอันนี้ฟิวชั่นก็ต่อเมื่อฟิวชั่นในสุสานเอ้ย
Let's battle. I'm ending this duel.
ใน ในสนามเท่านั้นนะครับโอ้ยไม่ทันละในต้องเอามือไปได้จั่วถ้าฟิวชั่นบนมือได้แบบเอ่อภาคเก่าๆเนี่ยจะดีอยู่เสร็จแล้ว
My monster. You.
quest quest สำเร็จแล้ว Quest สำเร็จ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ life point แปดร้อย ทำ quest ตามเงื่อนไข ผมนั่งเคลียร์ quest ไป เมื่อกี้ได้ห้าสิบแล้ว ปึ๊บ อ่า เวลสิบสี่ วิธีทำนะ อ่า summon Pyro ครับ เอ่อ ตระกูล Pyro อะ type monster แปด time โอเค Reduce your opponent life point to ศูนย์ by inflicting battle damage with Galactic Oblivion ทำให้ life point อีกฝั่งตรงข้ามอะ reduce คือลดนะครับ ให้เหลือศูนย์โดย Guardian เอ่อ Galactica Oblivion in a Duel Agent ไอ้มังกร มังกรนั่นป่ะ ไอ้มังกรอวกาศนั่นป่ะ Duel Agent ยูฮิโอโด โดยใช้ยูฮิโอโด ไอ้คนผมยาวๆสีแดงๆอะ at level สามสิบ using Yudias Well Gear ใช้พระเอกชนะยูฮิโอโด โดยใช้ Galactica Oblivion ในการลด damage ของไอ้ลดพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามให้เหลือศูนย์ life point นั่นแหละ Achieve three win เอ่อชนะ สาม ครั้งป่ะ ได้รับชัยชนะ สาม ครั้ง without using any spell โดยปราศจากการใช้การเวท in Duel World ในการดวลของ Duel World อะ Go Rush เออภาค Go Rush Duel Inflict สองสี่แสนเออสี่หมื่นสามเออเอ่อ forty three thousand or more point of battle damage in a duel world Go Rush Duel เออ ชนะพลังโจมตีรวม พลังเขาเรียกว่าอะไรอะ แต้มรวมอะสี่หมื่นสามขึ้นไป อ่า ในการในในในเกมในโลกของ Duel Rush Complete Stage Mission สี่สิบสี่สำเร็จ quest ทั้งหมดอะ ก็ได้ไปค่าไปถึงตังค์ขึ้นเป็นพันเลย อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูนี้ ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่าลงกับคนยศต่ำๆก็ได้อยู่นะ เพราะว่าการ์ดผมก็โอเคละ อยู่ไหนวะ พี วี พี อ่ะ ไม่เคย พี วี พี เลย พี วี พี ไม่กี่ครั้งเองมั้งไม่เข้า พี วี พี เลย พี วี พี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  อ่านี่ป่ะ Rank Duel โอเค Duel Rank ไม่เอาแล้วนี่ นี่เลย Duel Rush Lose ไปละ โอเค Rush Duel อ๋อเอาบอเอาบอ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้ ใช้นี้โอเค Rush Duel ไปเลย น่าจะเอา Legend Draw มา search ครับ ผมเล่นเกมนี้นะครับ อีกเกมหนึ่งมันต้องเติมตังค์อ่ะ แต่ว่าผมก็เล่นโหดอยู่นะ ได้มาเกียร์มาครับ มาเกียร์เล่น deck วายนะมาเกียร์โคตรโกง บอกเลย ตบมาเกียร์กับดาเกียร์ต่างกันนะ เมื่อกี้ดาเกียร์นะครับ นี่มาเกียร์ต่างกันนะ อันนี้ผมไม่จะไม่เอ่อเล่นจริงจังอะไรนะ แพ้ก็แพ้นะครับ แพ้ก็ควรยอมแพ้นะ Searching for opponent เหมือนไม่มีคนเล่นอ่ะ เหมือนเกมกำลังจะล้าง ไม่มี ไม่มีคนเล่น มัน Rush Duel กับ Speed Duel มันแยกกันนะ แมวเขาไม่เล่นเลย Rush อะ ไม่มีใครเล่นเลยครับ ผมถึงไม่อยาก พี วี พี ไม่มีคนเล่น จะปิดเซิร์ฟไหมเนี่ยเกมเนี้ย ถ้าปิดเซิร์ฟนี่ก็ซวยนะ ผมไม่ได้เติมนะครับ ผมไม่ซวยอะไรมาก อันนี้คือการเตรียมตัวสำหรับการเล่นแบบ ยู กิแบบใหม่นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เตรียมตัวเล่น ผมบอกแล้ว ไม่มีคนเล่น พี วี พี ก็ไม่มีคนเล่นเลย น่าเบื่อจังเลย ทำไมไม่มีคนเล่นล่ะนาย เออชิงเดี๋ยวไม่มีคนเล่นครับ จบละ <laughs> อ่ะ มาสู้กับคนดีกว่า มันจะได้โหดๆบ้าง สู้กับคนนี้ครับ น่าจะโหดอยู่ Rush Duel ยังไงก่อน อ่ามา เปิดมา โอ้โห มังกรเลยเพื่อน ไปก่อนเพิ่ม damage สองพันเจ็ดเป้า เอ้ย คืออะไรอะจะตีให้ตายคืออะไรยัดเอฟเฟกต์อ๋อเอฟเฟกต์ มังกรตีเข้าไปไม่ตายดี แต่คุณได้ตายไปแล้วในประเด็น คิดกับมันไม่ได้ อ่า สามพันไปก่อน อันนี้คือ deck โหดนะทุกคนเล่นมังกรทีแบบจั่วได้แบบดีเจนดอป่ะ มันจั่วได้แบบครั้งเดียวเลยอะครั้งเดียวมันได้เลย สงสัยคนไม่เล่นเกมอื่นกันหมดแล้ว No ไม่เชื่อ ใจ คนไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้ว ไม่เชื่อ คุณฟริกเหรอไม่ไม่ใช่ คนไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้วนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับ thank you very much หยุดแค่นี้แหละ